สบายดีท่านสบายดี ผมเป็นจ่าต้นไส้พิซซ่าเพชรเมืองลาวเนาะตอนนี้อยู่ที่ โรงแรมท่านโรงแรมอยู่ อ่า อยู่สัตหีบท่านเนาะกำลังจะเดินทางเข้าพัทยามื้อนี้ เดี๋ยว กำลังจะลงไปซิมกาแฟกันเนาะท่านเนาะ อยู่โรงแรมเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศกันเลย ไปเบิ่งบรรยากาศเลยทุกท่าน อ๋อไขไขไข โอเคท่านเนาะตอนนี้เขาอยู่ที่ โรงแรมเนาะอยู่ที่สัตหีบทุกท่าน อยู่ที่สัตหีบ เดี๋ยวพาทุกท่านไป ดื่มกาแฟกันก่อน แบบชิวๆ <laughs> เอาแบบชิวๆ บรรยากาศดีจะได้เนาะเดี๋ยวจะคอย เดินทางวันนี้มีการเดินทางไป พัทยา เดินทางไปพัทยาทุกท่าน ว่าไง สวัสดีจ้า สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์อาจารย์ซ้ำเศร้าว่าอาจารย์
สวัสดีอาจารย์
ฮะ
ไปเปลี่ยนบรรยากาศบ่
ฮะ
อาจารย์ซ้ำเศร้าจัก
โอ้ยบ่ไหว
บ่ได้
โอ้ย
บ่ไหวว่ะเดี๋ยว
ลืมเอาของดีให้เนาะ
บ่
เออเพิ่นซ้ำเศร้าเด้เพิ่นเพิ่นเพิ่นหลายมือเด้บ่บ่ได้ซ้ำ
บ่ แม่เนาะ
อาจารย์มามาหอดแต่โดนแต่พอมาเห็นมาแต่เมื่อวานนี่บอก
แม่นแม่น มาว่านี่ เออเดี๋ยวเอากาแฟกันแป๊บนึง
เดี๋ยวฉันส่งให้
บ่
นั่งเลยอาจารย์
โอเคเดี๋ยว
ผู้หญิงอยู่ไหน
นั่งนั่งโซกันโอ้เพื่อนเพื่อนยังเตรียมตัวอยู่เพื่อนจะเตรียมตัวสะจริงๆเออจะ นี่ พร้อมแล้ววันนี้พร้อมแล้ว
สบายดีสบายดี
อ่าเตรียมตัวเตรียมตัวได้นี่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 พร้อมแล้วพร้อมแล้วอ้าวนี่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 เออพร้อมลุยแล้ว เดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวท่านนี่คือทีมงานจากสปปลาวมาแล้ว เอออันนี้ นี่เลยเนาะ
มาเด้อาจารย์ต้องใจมาทายก่อน
จาก อาเจใหญ่เขาจากสวรรณเขตได้นี่
จ้ามาเด้อกินกาแฟเด้อกาแฟแซ่บมามามา
โอ้ เทพเนาะเนี่ยอันนี้
กาแฟไวเอ็ม
อันนี้เป็นจะจะจะของข้างไงเลยของสวรรณเขตเฮา
คอยอยากให้บัวคอยเศร้า
จ้า
โดยเฟื่องเด้อ
ไวเอ็มมันไวเอ็มทองคำเด้อมาเด้อ
คนดังคนดังสวรรณเขตเฮา
เออ
เออ
คนดังเด้อเออ
<laughs>
ตายเลยเออขักแข่ง
เอออันนี้กำลังอะไรกินข้าวสอบกันทุกท่านชิมเอ่อกินกาแฟกันเนาะบรรยากาศดี
เอามามาถ่ายไหมไวเอ็ม
โอ้ยอ้าวเดี๋ยวสิถ่ายรูปไปนำเด้อ
ไวเอ็มสวรรณเขต มาไทยเด้อ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเคได้ส่งให้ลงกลุ่ม
อาจารย์ค่อยมาเอา
เยี่ยมเลย เป็นไงมื้อนี้
ฮะ
เป็นจังได๋มื้อนี้
โอ้มื้อนี้ก็เตรียมตัวที่จะไปพัทยาเนาะมื้อนี้เนาะ
เออ
เออพาทีมงานไปพัทยามื้อนี้ถือว่าสนุกสุขสันต์มื้อนี้พี่น้องมื้อเที่ยวเต็มๆเลยนี่เที่ยวแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยมื้อนี้
เอาเอาแบบเต็มที่เลย
เต็มที่เลยมื้อนี้เออแบบจัดหนักจัดเต็มมื้อนี้
เนาะ จัดไปเลย
เออ <laughs> โอกาสหน้าเด้อสำหรับท่านใดที่อยากมาเนาะ
บ่นี่มันคือพวก
เออ ติดโปรโมชั่นให้ผ่านเนาะกับทีมอาจารย์เพชรเมืองลาวเพิ่น
ง่ายๆเนาะ
มากันหลายๆง่ายๆมากันหลายๆโลดพี่น้องม่วนแท้
เออ
ไม่มีได้จ้ะ
แน่นอนอยู่งานนี้เนาะตกปลาหมึกกัน
เออ โอ้ยขากหลายขากหลาย
อ่านี่เด้นี่เด้นี่หัวหน้าหัวหน้าใบมาเนี่ยนะหัวหน้าเพชรนี่เห็นมาหัวหน้าเฮานี่
เออคนเอาไป เนาะ นี่เอาเลย
พี่เสือนั่งเด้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 พวกเฮาได้นี่เนาะเข้ามา
อืม
ใส่เสือมันต้องเป็นเสือสิวะ
เจ้ามาพี่เจ้ามาเข้ามา
เออ
เอา
เดี๋ยวเสือจะกัดกันเด้อ
เออ
เสือทำนี่ไม่กัดเสือทำนี่ไม่กัด
เข้ามาเข้ามา
เอาเลยเอาเลย
ขอบพระคุณ
เออกันเลย
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
เจ้า ลายเอ็นเดอร์
เอาเลยหนึ่ง สอง สาม หนึ่งสอง สาม ทุกท่านเนาะตอนนี้ อยู่ที่ เอ่อบ้านพักทุกท่านเนาะอยู่ที่สัตหีบอยู่ ให้ท่านชมบรรยากาศเนาะคนก็หลายอยู่เด้ คนก็หลายอยู่แขกคนต่างๆหลาย นี่คือที่พักเนาะที่พักคืนแรก ยังบ่ทันรวมอยู่ในโปรเที่ยวด้วยท่านเนาะอันนี้แม่นเฮามาพัก เอามาพักกันเอง เนาะเฮามาพักกันเอง เบิ่งพักกันเองเบิ่งบรรยากาศร่วมก่อนเป็นอะไรเนาะให้ทุกท่านเบิ่งบรรยากาศร่วมกัน พักมานี่ เดี๋ยวตอนนี้เขาจะเตรียมตัวก็คือ ออกเดินทางบัดทีนี้ออกเดินทางไป พัทยาทุกท่านมานี่ อากาศก็แจ่มใสดีเด้ อากาศก็กำลังดีเลย เนาะ จะไปพัทยากัน ไปพัทยากันเนาะว่าไปจะคนหลายคนอยู่ <laughs> เอ่อมื้อนี้ทีมงานที่จะเดินทางเนาะของบริษัทโกลด์ไดมอนด์กับพลัสโกรวมกันกะรวมกันก็ประมาณร้อยกว่าท่านประมาณร้อยกว่าท่านนี่แหละเดี๋ยวบรรยากาศทีมงานมื้อนี้เขาจะเดินทางเขาเดินทางมาได้แหละเนาะจากกรุงเทพเพราะว่า นัดขึ้นรถทัวร์อยู่ที่ลาดพร้าวเนาะ เดินทางมามื้อนี้เดี๋ยวไปเจอกันประมาณ ตามว่าก็สิประมาณสิบโมงเช้าพุ่นแหละเพราะว่ามีไปกินข้าวเช้าร่วมกันเป็นเรื่องรถบัสเดี๋ยว จะไปเปลี่ยนเครื่องนุ่งอีกเด้ อันนี้คือเอาบรรยากาศเริ่มต้นซื่อๆ เนาะ บรรยากาศเริ่มต้นซื่อๆโอเคเดี๋ยวใช้ทุกท่านเบิ่งเฉพาะทีมงานจากสปปลาวมาฮอดแล้วเป็นจังได๋ถ่ายรูปกัน อยู่ทั้งอยู่อยู่อยู่ทางไหนโรงแรมเลยบ่ครับ
ครับเราไทย
ตรงนี้ด้วยเนาะแม่นไหมเนาะ เอามาถ่ายรูปก่อน มาถ่ายรูปกันก่อนตรงนี้ มาถ่ายรูปกันก่อน เก็บภาพบรรยากาศที่พักแม่ ให้เขาเห็น <laughs> อ่าเอาตรงนี้แหละเห็นเห็นเห็นที่พักตรงนี้เลย เอารถคันไหนเอามานี่ อ๋อเออคันนี้ไง
งวดหน้าไป
นี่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 
ไปจีนน่ะจะดี ไปคุณหมิง
เพราะเวลาไปเขาต้องให้เฮ็ดปูให้คนที่แบบคือคนลาวนี่บางคนเนี่ยวีซ่าเขาผ่านยากเด้
แม่น
ฉะนั้นจีนนี่ผ่านง่าย
ใช่จีนพันไง
จีนนี่ง่ายเวียดบ่เวียดนี่ให้ง่ายเพราะว่าบางคนเขาบ่มีพาสปอร์ตเขาใส่บัตร boarding pass แม่น
ได้บ่ได้บ่
ได้ คือ
เออเวียดเวียด
เฮาเฮาเอาแค่สำมะโนครัวไปให้ไก่เขาเนี่ยไก่เขาแล่นให้เขาเองในใบเดียวอันนั้นมันง่ายแต่ถามว่าไปเฮ็ดวีซ่าแล้วก็บางคนเฮ็ดบ่ผ่านแต่ว่าวีซ่าบ่ผ่านเขาก็สิเสียใจ
แม่นแม่นแม่น
คือเกาหลีญี่ปุ่นนี่เสี่ยง
เราจะไปแล้วนี่ตอนนี้
นั่นแหละ
มันวีซ่ามันออกแล้ว
อ่า คือแบบทุกอย่างมันมันยากคันเวียดนี่ง่ายบางคนเอาแต่สำมะโนเป็นคนลาวเด้ ง่าย
เนี่ยจะไป
จีนจีนนี่ก็ยังขอวีซ่าอยู่แต่มันก็ยังง่ายกว่านะ
นี่ไง จะเมนบ่ครับนี่ครับ
เพราะบางคนเขาเฮ็ดผ่านอยู่แต่ว่า
เจ้าเอาเลยกระเป๋ามาเลย
แต่ว่าฮอดมือไปแล้วว่าบ่ได้ไปมันเครียดบัดนี้
สบายดีเจ้ลูกกูหาเขาเด้อ
ท่านเนาะกำลังเตรียมโตเตรียมโตเตรียมโต เก็บบรรยากาศกันไป เอานี่คือคณะทีมงานนะท่านเนาะของพลัดโกของโกไดมอนด์ เตรียมตัวขึ้นรถขึ้นรถมื้อนี้ไปเที่ยวมื้อนี้เป็นเป็นทริปวันแรกเลยท่านเนาะเอ่อทริปวันแรกขึ้นรถตู้กัน อ่าวันแรกมื้อนี้พร้อมแล้วพุ่น <laughs> เอ่อ อ่าเด้อ อืม นี่ ทีมงานเนาะมื้อนี้มาพักอยู่นี่เลยทุกท่านสคส เอส เค เอส สคส
อย่ามาขับรถตู้ล้อรอเลย โอ้กายอยากรอแบบสิได้คุณว่าจะเอาไปเบิ่งเดียวกันเลย
แม่ลูกกับว่าถึงว่างด้วย
ขับรถตู้ก็รอเลย
โอ้ยขับรถตู้ขึ้นรอคือแห้งแค่พันบาท
เออ
ไม่
กล้ามใหญ่แค่วันนี้
กล้ามใหญ่เอาไปสิได้ไป
กลับไปได้เลยเนาะ
เออกล้ามใหญ่เอาไปกล้ามน้อยเอาลงเผ็ดเลย
กลับบ้านเลยเด้อ
<laughs>
กลับบ้านเมื่อ
กำน้อยๆแบบนี้
ไอ้เพื่อนเอากลับบ้านได้เลย
เอากลับเลยเหรอโอ๊ยตอนแยกจะเห็นหน้ากันวะ
โดยโดย
เมื่อคืนนี่คือบอกจะบนทวงเรา
เออ
เพราะว่าบรอบ่
ว่าเลยเนาะบ่จะเสียร้อยเนาะ ทายเอาเลย เดี๋ยวเราจะเอาไปเบิ่งด้วยหรอกอันเดียวกันเลยอย่าง
อ่า
ไอ้พระรองมันจะเคลียร์เอ็มร้อยก็ว่าแน่
เออ มันอยากซื้อเอ็มร้อยให้เรากินเป็นบ่
ได้ป่ะ
เอาเก็บกระเป๋าขึ้นรถทุกท่านเก็บกระเป๋าขึ้นรถ กำลังเช็คเตรียมงานอยู่เด้อ
ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้นี่
เอาเอาก็นาเจ้าเลย
นี่นี่แหละนี่นี่
ดีแล้วเห็นเลย
นั่นแหละ
อ่า
ก็ยายนะก็ต้อง
เนี่ยเจ้าของดีท็อกไม่อยู่เลยเนี่ยเจ้าของดีท็อกไม่อยู่
เออ ดีครับมามา ขอบคุณนะมึง
เอามาแจกไอ้แจกไส้ตัว
แน่ เย็นตามเลยนะ
เจ้าของแบรนด์ดีท็อก
เอาไม่ได้ไปฮอดตอนนั้นเกินไปฮอดคุณเกินแรง
ที่ดีที่ดีไหม ที่ดีก็
นี่ดีไหมต้องถาม